เราได้สวดมนต์บูชาพระรันาตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่แน่วมุง่งตรองแนวทางพระนิพพานกันทุกๆคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาะเดวขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดอนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายๆหลับตาของเราเบาๆ ค่อดูกพ่อสบายสบยหลับตาของเราเบาบาพ่อสบายสบายอย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตานะจ๊ะหลับตาพอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่าสบายขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะให้เลือดลมในตัวเดินได้สะดวกปรับท่านั่งให้ถูกส่วนอย่างสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลายตั้งผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจนะจ๊ะทำใจให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไรกังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันจากคนสัตว์สิ่งของทำเราหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลกนะจ๊ะ แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในอย่างง่ายๆอย่างสบายสบายอย่างผ่อนคลายแล้วก็ใจเย็นๆอย่าไปตั้งใจเกินไปนะจ๊ะ ตั้งสบายตั้งผ่านคลายค่อยอยวางใจไปแตะที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดอย่างนุ่มๆทำใจให้นิ่งนิ่งนุ่มๆเบาๆ ต้องเบาเบาต้องสบายสบายใจถึงจะรวมได้ง่ายนะจ๊ะต้องสบายสบายอย่าไปเพ่งไปจ้องนะจ๊ะให้นิงน่งนิ่งนุ่มนุ่มเบาเบาสบายสบาย แล้วก็ตรึกนึกถึงดวงใส <S <S <ull ing> ใจอยู่อยู่ในกลางดวงใสใสเป็น <S ull ing> นึกถึงเพชรสักเม็ดหนึง่ง <S ull ing> หรือก็อน้ำแข็งใสใสกลมกลมเหมือนดวงแก้ว <S <S <ull ing> ให้นึกธรรมดา นึกสบายสบายคลายเรานึกถึงภาพดอกบัวดอกกุหลาบอย่างนั้นแหละนึกสบายสบายตั้งสบายสบายตั้งใจใสๆใสนึกได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน แต่ต้องสบายเึกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่อยๆประคองใจให้หยุดนิ่งๆน,นุ่มๆเบาๆสบายๆด้วยประกรรมภาวนาในใจเบาๆว,ว,ว่า สัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังจะภาวนากี่ครั้งก็ได้จ้กระทั่งไปถึงจุดที่เราไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังต่อไป อยากหยุดใจนิ่งนิ่งเฉยเฉยน,นิ่งนิ่งนุ่มนุมเบาเบาเลนะจ้ะประคองใจกันไปอย่างเนี้ยสำหรับผู้ที่มาใหม่นะจ๊ะให้นิ่งนุ่มเบาสบายเดี๋ยวใจจะถูกส่วนเอง เมื่อเราทำถูกวิธีถูกต้องอย่างนี้นะจ๊ะเดี๋ยวใจก็จะถูกส่วนเวลาใจถูกส่วนมันจะกลับเข้าไปสู่ภายในะอย่างง่ายงเแล้วร่างกายของเราจะกลวงจะเป็นพลงจะเป็นช่องว่างวางร่างกายจะขยายให้ออกไป จนหายไปเลยเหมือนเคลื่อนไปกับบรรยากาศแล้วใจก็จะอยู่นิ่งๆโล่งๆกลาง,ง,ง,งอากาศล้วเราทำถูกวิธีนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวก็จะเคลื่อนก็ไปสู่ภายในเองเคลื่อนก็ไปเองจะไม่ตึงไม่เกลง็ง ไม่เครียดทั้งร่างกายจิตใจจะผ่อนคลายจะสบายจะเหลือแต่สติก็บสบายคือใจอยู่กับเนื้อกับตัวอยู่ในกลางกายอย่างไม่กดดันต้องสบาย ต้งใจเย็นเย็นต้องนิ่งน่งนุ่มนุ่มนานนานต้องอย่างนี้นะจ๊ะเดี๋ยวใจจะใสเองจะสว่างขึ้นมาเองหลับตาแล้วก็จะไม่มืดมันจะมีความสว่างภายใน แต,แต่เหมือนฟ้าสางสางเรื่อยไปจนกระทั่งเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันแต่ว่าจะใสเย็นไม่จ้าตาไม่แสบตาใสเย็นสบายสำหรับพูทธธรรมเป็นแล้วนี่นะจ๊ะ เข้าถึงดวงธรรมได้การนิ่งในนิ่งต่อไปเรื่อยๆฝึกหยุดแรกให้ชำนาญให้คล่องหยุดแรกเนี่ยจ๊ะสำคัญมากทีเดียวเดี๋ยวหยุดในหยุดต่อๆไปเนี่ยก็จะง่าย แม้ทำไปแล้วเนี่ยต้องฝึกตรงเนี้ยนิ่งๆน,นุ่มๆดูดวงไปเรื่อยๆอย่างสบายๆให้ใจนิ่งๆอยู่ในกลางดวงใสๆด้วยใจที่เยือกเย็นถ้าเราทำถูกต้องถูกส่วน ดวงนั่นก็จะขยายออกไปเองขยายไปรอบตัวแต่ยังไม่ถูกส่วนก็จะเป็นดวงนิ่ง,งๆเฉยๆถ้าตั้งใจมากแม้เห็นดวงแต่ก็จะยังไม่เจอความสุขแต่ไม่ทุกข จะอยู่ในระหว่างไม่สุขไม่ทุกข์เคยเลยความทุกข์แต่ยังเข้าไปถึงความสุขเป็นแต่เพียงว่าใจมันนิ่งได้ในระดับ90%แต่ยังกดดันอยู่คือยังมีความพยายามที่จะใช้กำลังบังคับ ภาพนั้นจึงยังแข็งแข็งไม่นุ่มยังติดนิสัยอยากจยาบทางโลกทางโลกจะทำอะไรให้สำเร็จก,ก็ต้องใช้ความพยายามต้องออกแรงอะไรต่างๆเหล่านั้นทางธรรมมันกลับตละปัดต้องง่ายๆตั้งสบายสบายถ้าทำได้อย่างนี้เนี่ย ดวงมันจะอ่อนนุ่มจะใสๆและจะขยายออกได้ความสุขก็จะค่อยๆเริ่มเกิดขึ้นจนเรายอมรับว่านี่คือความสุขที่ไม่เคยเจอ ยิ่งใจลรานิ่งนงนุ่มนมนานน,านจากนิ่งนุ่มนานน,านก็จะก,กลายเป็นนิ่งนุ่มแล้วก็หนาแน่น,นเป็นนิ่งแน,น่นแต่ว่านิ่งนุ่มแน่นแล้วก็นานนใครดวงอาจจะใสสว่างขยาย ให้เราเคลื่อนกับไปสู่ภายในดวงนั้นได้อย่างง่เยๆพอเราทำตรงนี้ซ้ำซ้ำซ้ำบ่ยบยให้คล่องให้ชำนาญแม้ชำนาญแล้วก็ยังต้องนำซ้ำซ้ำซ้ำ,ซำการเคลื่อนกับไปสู่ภายในก็ยิง่ง่ายความสุขก็เพิ่มพูนขึ้นทับทวีขึ้นมา เราไม่ต้องการอะไรเลย,ยจากดวงนี่ก็จะผพานไปเห็นดวงในดวงไปเรื่อยๆเ,เลยถ้าดวงจะเชื่อมกับกายก็จะมีหกดวงซ้อนๆกันอยู่ที่ใสละเอียดบริสุทธิ จะซันซ้อนเงนอยู่ดวงนนก็จะปรับสภาวะของใจของเราให้บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นครันใจให้ใสใสบริสุทธิ์ก็จะเชื่อมกับไปถึงกายภายในได้อย่างเงย เราจะอัศจรรย์ใจเมื่อเราเห็นตัวเราเองอยู่ข้างในตัวของเราเนี่ยที่ดูสดใสกว่าในวัยเจริญในอริยบทของสมมธิถึงตรงน,นี้เราก็ต้องทำซ้ำํำ,ำคือทำทุกวัน ไม่ว่างเว้นนะจ๊ะแม้เราอยู่ทางโลกจะทำมาหากินอะไรก็แล้วแต่ทำมาค้าขายทำมาสร้างบารมีข้างนอกเคลื่อนไหวแต่ข้างในใจต้องหยุดนิ่งฝึกตรงนี้เอาให้คล่องให้จำนอนเดี๋ยวการปรับสภาวะาก็จะเป็นไปเอง จก็จะบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆต้องทำซ้ำๆบ่อยๆหนึ่งๆภาษาบรลีก็ว่าภาวิตาภาหุลีกาตาต้องบ่อยๆต้องหนึ่งๆแม้ทำตำนานแล้วก็ยังต้องบ่อยๆต้องหนึ่งๆ สําสําพอมมั่นคงแล้วแล้วก็เราจะอัศจรร์ใจกายภายในเปนกายมนุษละเอียดเนี่ยเราจะย่อให้เหลือนิดเดียวเล็กเท่ากับปลายเข็มก็ยังเห็นชัดเจน เหมือนหินตอนโตเหมือนกายขยายตัโต,โตซึ่งมันน่าอัศจรรย์ใจมากสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจอยู่ภายในกลางกายของเราแม้เล็กเท่ากับลายเข็มก็เห็นรายละเอียดของกายนั้นได้ ในทุกๆก,กายทำไปแล้วก็กต้องมาฝึกตรงนี้ให้ซ้ำๆๆไปเรื่อยๆเลยกายภายในก็จะปรับสภาวะจากกายของเครือหัดจนกายมนุษย์ละเอียดที่ปมลมลูป,ปมให้สูงส่งกันไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปถึงกายพระข้างในคือบวชภายในเป็นพระธรรมกายข้างในใสๆเหมือนคล้ายๆการบวชภายนอก,กแั่งแต่เครือัดมาเป็นนาคจากนาคมาเป็นเดนจากเนนมาเป็นพระ เกิมีความบริสุทธิ์เข้าไปเรื่อยๆอก็ข้มาแต่ละพบแต่ละชาติเต้องการมาสะสางอาจทธที่ไม่บริสุทธิ์ให้มันหมดสิน้นไปให้เหลือแต่ธาตุธรรมที่บริสุทธิ์ล้นๆือเป็นกายพระและกายพระก็จะต้องกลัน่นกันแต่ต่อไปเรื่อยๆ จะกระทั่งสุดท้ายเป็นกายพระอระหันนั่นแหละสซาบริสุทธิ์หมดจดจากสัพป,ปะเิลต์ทั้งหลายจะต้องสะสางสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ให้หมดสิ้นไปจ่อยู่ในธาตุในธรรมในหินในจาในคิดในรู้ของเรานี่แหละไห้มันหมดสิ้นไป ด้วยการทำใจให้หยุดนิ่งประเั้นคำว่าใจหยุดนิ่งนี่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราเข้าใจหรือจินตนาการจะไปถึงใจที่หยุดนิ่งนี่แหละจะทำให้สำเร็จบริบูรณ์ในทุกสิ่ง จะสะสางเข้าไปเรื่อยๆกลันธาตุดินน้ำลมไฟวิญญาณอากาศที่ประกอบเป็นกายเป็นใจเป็นอะไรต่างๆเหล่านั้นให้สะอาดให้บริสุทธิ์เข้าไปเรื่อยๆกลั่นนั่งทำซึ่งเป็นที่ลองรับธาตุต่างๆเหล่านั้น ให้บริสุทธิ์เข้าไปเรื่อยๆกลางตั้งเห็นจามไปลูกคือใจให้ใสๆให้บริสุทธิ์นี่คือวัตถุประสงค์การเกิดมาเป็นมนุษย์ในแต่ละครั้งแต่ละภพแต่ละชาติจะต้องสาส,าสางกันอย่างนี้ไป แต่สิ่งเหล่านี้เนะี่ยมนุษย์ไม่ค่คยจะรู้เรื่องเพราะพยายามมานมาบดบังเอาไว้เขาจะประกอบธาตุธรเอาที่ไม่บริสุทธิ์มาบดบังเอาไว้ที่เราได้ยินว่าอวิชชาให้เราไม่รู้อะไรเลย หรือว่าเกิดมาทหไมอะไร,ะไรคือเป้าหมายชีวิตแล้วก็จะไปสู่เป้าหมายของชีวิตนั้นได้อย่างไรน่าจะไม่ให้รู้แล้วก็ยังทำจิตของเราให้มืดคือหลับตาแล้วเรามืดจนั้าเราไม่รู้เลยเบื้องหลังความมืดมีความสว่าหวงมีความลับของชีวิต ที่เกี่ยวข้องกับตัวรัศมสัตว์และสัพสิ่งทั้งหลายอยู่ตรงนั้นสิ่งที่กบดบ,บังใจให้มืดเขาเรียกว่านิวรณ์ทั้งห้าตั้งแต่การมาจันทะพยาบาทอะไรต่างๆเหล่านั้นคือตรึงใจของเราพยามาก,ก็ก็ดึงใจของเราไปตรึงติดไว้กับสิ่งภายนอก ติดในรูปเสียงกินสรสสมมัติธรรมลมติดในลาบยศสันสญแบบโลกโลกแล้วก็ให้มีความโกรธความผูกพยาบาทและไรเงต่างทางเหล่านั้นกัดแค้นใจใกันไอจิตของเราไปวนเวียนอยู่กับสิ่งเหล่านั้นซึ่งอยู่ภายนอก แล้วก็ให้สงสัยว่าในเรื่องราวต่างๆตั้งแต่เรื่องพบเรื่องชาติเรื่องอะไสรสลับปัจแม้ผ่านดาต่างๆมาได้ก็ยังสงสัยตัวเองว่าเราจะทำได้ไหมหลังเลสงสัยอยู่นอกโดยจะสงสัยในเรื่องต่างๆเหล่านั้นสงสัยเยอะแยะเลยตรื่องไม่ติดเหล่นะั้น ติดก็จะไปคิดฝนๆเหล่านั้นอาไปติดกับความฟุ้งในเรื่องสารพัดเรื่องความทอ้อความง่วงอะไรต่างๆแบบโลกโลกเขาอย่างนั้นแหละติดแบบเรื่องโลกโลกเมื่อถูกบทบงังในความไม่รู้แล้วก็นิวรองทั้งห้าอย่างนี้เป็นต้นใจของเราก็เลยมืดบอด ติดทางโลกก็หมดเวลากับชีวิตทางโลกแถมในการกระทำของตัวอย่างตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมอีกใจยังไม่หยุดเลยมีแต่ทยานอยากไปในสิ่งเหล่าน,นั้นเป็นความอยากที่ไม่ได้ประกอบไปได้วยปัญญาในความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องชีวิต หรือความเป็นจริงของชีวิตซึ่งตรงข้าวกับความอยากที่จะดับทุกข์อยากพ้นทุกขอยากไป,น,ปนิพพานอย่างนี้เป็นความอยากที่ประกอบไปด้วยปัญญาเพราะฉะนั้ในใจหยุด้จึงเป็นสิ่งสำคัญมากมากที่สุดในชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ดังนั้นเราควรจะให้เวลากี่ยวกับเรื่องใจหยุดหนึ่งให้มากๆเราจะได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริงเขาถึงเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตและที่สำคัญนี่จะได้สะสางธาตุธรรมนจามกิโลของเราเนี่ยให้สะอาดให้บริสุทธิ์จากนั้นธาตุแห่งความบริสุทธิ์เข้ามาแทนที่ ธาตุไม่บริสุทธิ์เหล่านั้นธาตุแห่งความบริสุทธิ์ก็จะมาพร้อมกับความสุขความสะอาดความสว่างความสงบความสูงส่งของจิตใจเป็นต้นและความรู้อะไรต่างๆมากมายไปตามความเป็นจริงซึ่งเป็นความรู้แจ้งที่เกิดจากการเห็นแจ้งละความสว่างภายในเกิด ทำให้เราเห็นดวงธรรมเห็นกายไปในเห็นชีวิตที่ซับซ้อนอยู่ภายในที่ลึกซึ้งเข้าไปเรื่อยๆเ,เห็นเป้าหมายของชีวิตได้ชัดเจนพลังใจก็จะมุ่งไปเพื่อขจัดสิ่งที่เป็นมลทินของใจให้มันหมดไปใจก็จะได้ใสสะอาดบริสุทธิ์ สว่างสวัยสว่างเ้าไปเลยเลยไอ้เวลาที่เหลืออยู่นี้นะจ๊ะให้รู้ทุกคนหยุดนิ่งๆนุ่มๆุมเบาๆบาสบายสบายให้ใจใสใสใจเย็นๆยหาไปถึงความสว่าง ก็ไปถึงดวงตามภายในให้ได้ให้กบไปถึงกายภายในกระทั่งถึงกายก็ร,รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วคือกายธรรมนะจ๊ะถึงพระธรรมกายให้ได้กายองค์พระที่ใสที่บริสุทธิ์สวยงามมากประกอบด้วยลักษณะมหาวรุษครบถ้วนทุกประการ เกตด,ดอกบัวตูมใสเกินความสใสใดๆในโลกนั่งสงบนิ่งอยู่็นแผ่นชานเราจะใสสว่างไปต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆไดจ้ะ